Good morning ค่ะ เช้าวันนี้เดี๋ยวเราจะเรียกแท็กซี่นะคะ ไปที่แถวย่านกังนัมกันอีกแล้ว อ่า เราจะไปเอ่อหอสมุดนะคะ เอ๊ะ เมื่อวานเราไปเรียกได้ตรงไหนนะเธอ นี่นะ โอเค โอเค บรรยากาศเช้านี้นะคะ ประมาณลบแปดองศาค่ะเพื่อนๆ เนี่ย คือเงียบเหงามากนะตอนเช้าเนี่ย ที่เนี่ยเขาจะเริ่มกันสายๆไง สิบโมงครึ่งประมาณเนี้ยจะเริ่มแบบเปิดร้าน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะ ไม่รู้ว่าไอ้ห้องสมุดที่อยู่ในห้างเนี่ย คนจะล้านแปดขนาดไหนนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เนี่ยแท็กซี่ เออแท็กซี่มันไปฝั่งนู้น เมื่อกี้เราเห็นแท็กซี่ ตอนนี้เราก็นั่งแท็กซี่นะคะ มาถึงหอสมุดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไอหอสมุดเนี้ยมันอยู่ในห้างนะ ก็คือเขาทำแบบเป็น modern เป็นมุมให้มาถ่ายรูปนั่นแหละที่ห้างนี้ค่ะน่าไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรโคสิกโคสิกแล้วหรือเปล่านะคะ อ่า นี่จ้ะเพื่อนๆ และด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ตึกแบบนี้ อ่า ด้านในก็จะแบบบรรยากาศคึกครื้นคึกคักนะคะ โอ่โถงมากเลย นี่ค่ะ เราลงมาด้านล่างนะ แล้วเราก็ตรงเข้ามาตอนนี้นะคะเราจะมาเป็นนักเรียนกันนะ <laughs> เราถึงหอสมุด Starfire Library แล้วค่ะ
ไม่งงนะคะเพื่อนๆ หอสมุดเนี่ยอยู่ในห้างโคเอ็กใจกลางกรุงโซลเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยกำลังฮอตฮิตมากๆเลยนะว่าจะต้องมาถ่ายรูปเช็คอินกันที่นี่สวยสุดๆเลย
อ่า Starbucks Coffee ด้านในนะคะ ด้านในห้องสมุดมี Starbucks Coffee อ่า อันนี้เขาก็จะมีแล็ปท็อปนะคะเพื่อนๆ คือแบบแอบแอบไป ด้านในจะมี Beauty Angel Cake Company ด้วยนะคะ เป็นร้านเบเกอรี่ นี่ นี่บรรยากาศร้านกาแฟนะคะเพื่อนๆ เนี่ยก็คือจะนั่งมองทัศนียภาพภายนอกไป เรากำลังขึ้นด้านบนกันค่ะเพื่อนๆ นี่ สวยไหมเอ่ย
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ห้องสมุดที่ใหญ่โตมากๆเลยกลางกรุงโซลเพื่อนๆว่าเขามาอ่านหนังสือกันไหมหรือว่ามาถ่ายรูปแบบปูนี่แหละ <laughs> ถ้าอ่านหมดนี่นะเป็นด็อกเตอร์แน่เลย แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันต่อนะคะ
นี่แม่น้ำฮันนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะกลายเป็นแบบเกล็ดน้ำแข็งอะตอนนี้เราอยู่กันที่เมียงดงอีกแล้วค่ะ เมื่อวานน่ะ เรามาเดินกลางคืนแค่แป๊บเดียวใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเรามาเดินเล่นตอนภาคกลางวันกันบ้าง
ใจกลางตลาดเมียงดงค่ะ จะเป็นแหล่งแฟชั่นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า แล้วก็เป็นแหล่งเครื่องสำอางชั้นดีเลยค่ะ เดี๋ยวปูจะพาเดินดูนะคะ ว่ามีร้านอะไรที่น่าสนใจบ้าง
อ่า สั่งไก่แล้วค่ะ ปูสั่งไม่เผ็ดมากนะ เพราะว่าตอนนี้ท้องปูไม่ค่อยดี เดี๋ยวกินไก่บาร์บีคิวกัน
กินไปเขาก็ตัดไม้ให้เราไปเรื่อยๆนะคะ ไก่บาร์บีคิวเนี่ยหอมมากและราคา ห้าพัน วอนตกเป็นเงินไทยก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท คุ้มค่ามากเลยค่ะ อร่อยจริงๆแนะนำนะ พ่อค้าพูดเก่งคุยเก่งมาก แต่ว่าปูไม่ได้เปิดเสียงให้ฟังเพราะว่าติดลิขสิทธิ์ ย่านเนี่ยคือเปิดเพลงกระหึ่มค่ะ
ของโปรดปูเลยนะเนี่ย
เพื่อนๆก็ช็อปไปค่ะ ส่วนเราเนี่ยเน้นกินค่ะ อันนี้เป็นของโปรดของปูเลย เวลามาเกาหลีที่ไรนะ พลาดไม่ได้อูด้งค่ะเพื่อนๆไม้เนี่ย สองพัน วอนก็ประมาณ สี่สิบแปด บาทค่ะ เขาจะมาพร้อมกับน้ำซุป และอากาศเย็นๆแบบนี้นะ ขอบอกเลยว่าฟินมากๆ นั่งกินแบบได้ feel สุดๆเลยค่ะ เราตะลุยโซลกันครึ่งเช้าแรกแล้วเดี๋ยวเตรียมบินภายในไปที่เกาะเชจูค่ะ จะเป็นเกาะทางใต้ของประเทศเกาหลีใต้นะคะ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาด้านบนเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้วยสายการบินแอร์ปูซานค่ะเพื่อนๆ ปูจะบินไปที่เกาะเชจูใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก็ตอนนี้ประมาณห้าโมงกว่าเกือบหกโมงแล้วแหละ อากาศ เริ่มมืดละ
손님 여러분, 액체류 및 깨뜨리실 물건 은 앞 좌 석 밑에 넣어주시고 부피가 큰 짐은 머리 위 선반 속에 넣어주시기는 비행 모드로 바꿔주시거나 전원을
เราพวกนักเรียนหลังห้อง ตอนนี้ปูก็ถึงสนามบินเจจูเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเรา เอ่อ เขาจะพาเราเนี่ยไปกินข้าวเย็นก่อนนะ เป็นซุปต้มเล้งกระดูกหมูอะไรพวกเนี้ย แล้วก็เข้าโรงแรมเลยนะคะ เพราะเรามาถึงเนี่ยก็ราวๆทุ่มนิดๆและมืด วันนี้คือจบโปรแกรมเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนไปเดินดูบริเวณสนามบินกันก่อน เพราะว่าปูไม่ได้มาที่เนี่ยหลายปีมากๆแล้ว ก็จำไม่ค่อยได้หรอก มันก็จะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ ตอนนี้เราถึงสนามบินเชจูเรียบร้อยแล้ว หิวข้าวมาก เดี๋ยวมาเดินสำรวจกันว่าแถวเนี้ย มีอะไรบ้าง ในสนามบินนะคะ กินแบบ โหมาม่าก็อยากกินนะเนี่ยตอนเนี้ยสดร้อนๆ ดอกคาเมเลีย เมนูเอนี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมื้อนี้พามากินเมนูต้มกระดูกหมูนะคะ แต่ว่าเราอะซื้อมาม่ามาเสริมเอง เพราะว่ากินกับมาม่าน่าจะอร่อยเนาะ
กินไก่กับเบียร์ดีกว่าหน้าโรงแรม กินสักครึ่งตัว
อือหือ
โอ้มันฝรั่งยังไม่นิ่มเลย อืมเนี่ยมันยังไม่สุก
อ่า อืม เราก็เอามาม่านะคะ ใส่ลงไปในหม้อ รสชาติมันจะจืดนะ เราปรุงเพิ่มเข้มปีเลยเหรอมึง
เค็มปีเลย เนี่ยเค็มปีเลยอย่าจิ้มนะมึง
อ๋อเหรอ มาม่าเกาหลีต้องต้มนานหน่อย เส้นมันหนา มาม่า โอเคแล้ว มาม่าโอเคแล้วนะคะ
ต้องใส่ซอสด้วยเนี่ย
หืม
ใส่ซอสด้วย
โรงแรมของเราคืนนี้นะคะ มีเซเว่นอยู่ ข้างในเลยนะคะ กูพักที่เจจูอินโฮเทลค่ะ ไก่ทอดนะคะที่ล็อบบี้จ้ะ แล้วก็ ติ้งแนว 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 ปาร์ตี้นิดนึง ครบสูตรไปเลยนะคะ หมดไปอีกหนึ่งวันนะคะ พรุ่งนี้จะเริ่มพาเพื่อนๆเนี่ยเที่ยวรอบเกาะเชจูกันค่ะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ห้องนอนที่เกาะเชจูของเรานะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นห้องแบบกว้างๆ มีสองเตียงใหญ่หนึ่ง เตียงเล็กหนึ่งนะคะ แล้วก็มีชุดให้นั่งเล่นเก้าอี้ด้วยนะคะ นี่ ฝากเพจ Miracle Tour Thailand Guide Poo ไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ ปูขายทัวร์จอยทั่วโลก ถ้าอยากจะไปเที่ยวไหนนะ ก็ทักแชทมาหาปูได้เลยค่ะ อุดหนุนปูได้นะคะ แม้แต่กระทั่งเกาหลี หนึ่งหมื่น ต้นๆได้แบบนี้เลย แล้วก็ เค อี ที เค รับทำนะคะ